เราแต่งตามใจตัวเองมากกว่าเนาะคือเราชอบแบบไหนเราขี่แบบไหนเงี้ยมันก็ต้องปรับให้เข้ากับพฤติกรรมของเราเงี้ยรถที่แต่งสวยบางทีอาจจะขี่ไม่สบายแต่ของผมเน้นในเรื่องของการใช้งานเป็นหลัก ก็ชื่อพุทธนะครับก็ใช้รถอยู่ก็คือ Harley Davidson Fat Bob ครับ FXFB S ปี 2018 นะครับตัวนี้ ยังเป็นประกอบ US นะครับนำเข้าทั้งคันก็ standard spec ที่มาก็จะเป็นเครื่อง 114 cubic ประมาณ 1,800 ซีซีอะครับ ก็จุดเด่นของ Fat Bob ก็คือช่วงสั้นใช้งานคล่องตัวทั้งในเมืองนะครับส่วนกำลังก็ค่อนข้างจะเหลือเลยล่ะด้วยกำลังเครื่องที่ 1,800 แบกน้ำหนักตัวอยู่ประมาณสัก 200-300 โลประมาณนี้ครับ torque มหาศาลมากเพราะนั้นเนี่ยเวลาขี่เนี่ยค่อนข้างสนุกสำหรับคันนี้สิ่งที่ผมได้ทำไปก็คือ หลักๆในตัวของเครื่องยนต์นะครับผมทำเป็น stage 2นะครับก็คือท่อกรองกล่องเนี่ยคือ stage 1อยู่แล้วนะครับ stage 2คือผมก็เพิ่มตัว cam เข้ามาโดยเลือก cam เนี่ยของ Screaming เนี่ยจะมีให้เลือก2ตัวคือเป็น cam torque กับ cam power ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็น cam power เพื่อที่จะได้รอบ 4,000 รอบขึ้นไปมันเหมาะกับการออกทริปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยครับและทำให้พลังของตัว power เนี่ยเพิ่มขึ้นมากก็ขี่สนุกขึ้นพอสมควรนะครับ ก็ไม่มีอะไรในส่วนของภาพลักษณ์ภายนอกก็มีการ adjust ในส่วนของ handlebar นิดหน่อยเพื่อให้ขับง่ายแล้วก็ตัว foot peg ตัว foot control เนี่ยครับเมื่อ standard เนี่ย Fat Bob ก็จะเป็น forward ผมก็เปลี่ยนมาเป็น mid control เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมรถนะครับไม่ว่าจะเป็นในรอบสูงหรือรอบต่ำ ก็ส่วนของสไตล์การแต่งรถเนี่ยจริงๆกับผมก็เราแต่งตามใจตัวเองมากกว่าเนาะคือ เราชอบแบบไหนเราขี่แบบไหนเงี้ยมันก็ต้องปรับให้เข้ากับพฤติกรรมของเราเงี้ยรถที่แต่งสวยบางทีอาจจะขี่ไม่สบายแต่ของผมเน้นในเรื่องของการใช้งานเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องหนึ่งคือสิ่งแรกคือใช้งานได้เต็มที่นะครับในเรื่องของกำลังเอ่ยความคล่องตัวเอ่ยนะครับแล้วก็เหมาะกับการใช้ชีวิตทั้งในชีวิตประจำวันหรือ long trip นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเนี่ยแหละครับสไตล์การแต่งรถของผม นะครับแล้วไงก็ขอบคุณมากนะครับและเจอกัน